วางไว้ตรงนี้ สามสองหนึ่ง action
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเข้ามาดูเบื้องหลังการทำงานของกองถ่ายทีม Aperture เอฟ หนึ่งจุดสี่ Production ของโรงเรียนวังม่วงวิทยาคม
ก็ต้องเช็คก่อนว่า
ซึ่งเราก็ได้รับงานมาให้ถ่ายทำ
พร้อมหรือยัง
วี ที อาร์ นำเสนอระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน และ วี ทีอาร์นี้นะฮะก็จะเป็นวี
ตอนนี้มันจะเตรียมเขาเรียกว่าเตรียม take off นะ
ที อาร์ ที่มีการลงทุน
off นะครับ
สูงเลยทีเดียวเพราะเราได้จ้างซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกมาร่วมแสดงด้วย
แต่ตอนบินมันจะแรงไหม ก็แรงถ้าบินเราก็ต้องขยับนิดนึงเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการครูปรีดาและ
มันจะโยกนะมัน ประมาณ
นักแสดงอื่นๆร่วมกว่าแสนสาหัสชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ก็จึงถือโอกาสนี้นะครับจะทำเวิร์กช็อปให้กับนักเรียนซะเลย ซึ่งปีการศึกษานี้เราก็ได้น้องๆจากสายการเรียนศิลป์คอมพิวเตอร์มาร่วมทำเวิร์กช็อปด้วย แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นงานที่กระชั้นชิด แล้วก็ใช้ระยะเวลาที่จำกัด น้องๆเขาก็ยังไม่มีความคุ้นเคยกับอุปกรณ์การถ่ายทำหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยให้มาทำงานด้าน การ support ไว้เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ ก็อาจจะให้น้องๆเขาเนี่ยได้ลงมือถ่ายทำทำงาน production ด้วยตัวของเขาเองนะครับรอรับชมผลงานครั้งต่อไปได้เลยนะครับ
จริงๆน่าจะต่อใหม่ นะครับ แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าเผื่อพื้นที่ที่จะเอาไว้ทำกราฟิกให้มันเห็นภาพด้วยฉะนั้น
ยังไงก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Aperture เอฟหนึ่งจุดสี่ Production
เลนส์ที่จะใช้นะครับ อาจจะต้องใช้
บน
ตอนนี้ตั้งไว้ที่สามสิบห้าแต่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น
แพลตฟอร์ม YouTube ด้วยแล้วกันเผื่อพวกเราจะได้มี
ยี่สิบสี่มิลเพื่อที่จะให้มันวายขึ้น
กำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยฝีมือของนักเรียนนะต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ทุกคนสามารถรับชมกันต่อได้เลยนะครับ
นะแต่ว่ายังที่จะเขาเรียกว่าเล่น ระยะเบลอได้อยู่ นะครับแต่เดี๋ยวตอนทดลองเดี๋ยวจะลอง สามสิบห้าดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหมอืมประมาณนี้ครับโอเคครับ อ๋อ
โฟกัสอยู่ไหมครับ
อ่าลองลองถอยสิครับ อ่าโอเค
ได้เรื่องอยู่
ได้แล้ว
เรียบร้อย
อันนี้เราก็ไม่ต้องปรับโฟกัสเอง Come to my blog blog แปล ว่า
Uh, hello, I might come to my walk. Today I will listen sound with my earphone. Yeah. Let's go.
That's great. <laughs> อ่ะ That's right. โอเคครับ Camera roll
ซีนสองเทคสอง
สักครู่นะครับ ห้า สี่ สาม สอง action
นโยบายสพฐ สู่ Moral Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มายัง ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู Moral Model วังม่วงวิทยาคม ผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ ลืม
โอเคนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับลืมบทลืมบท
โอเค
เกิดการลืมนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดก่อน
แต่เดี๋ยวเราจะถอยหลังไว้นิดนึงเพราะว่าเราจะต้องออกห่างจากผอหน่อย อ่า slate เข้ามาเลยครับ Camera roll
ซีนสอง take สี่
ห้าสี่สามสอง action
นโยบายสปท สู่ Moral Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรี มายัง ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู Moral Model
cut ครับ เดี๋ยวพอ
นวัตกรรม สี่ พี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แผนกำหนดนโยบายการวางแผนปฏิบัติงาน แก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน สอง Personal การคัดกรองข้อมูล เนี่ยตรงนี้เราจะจำไม่ค่อยได้
เขาก็แค่มาให้ผม
Camera roll
ซีนสาม take สอง
ครับ action นะครับ ห้าสี่สามสอง action
นโยบายผู้อำนวยการโรงเรียนวังม่วงวิทยาคม เด็กอยากเรียนต้องได้เรียน เรียนรู้อย่างปลอดภัยและมีความสุข เรียนแล้วต้องประสบความ
หรือว่าเอาเลย อ่าเดี๋ยวลองลอง test ดูก่อน
ก็มีล้มกันบ้างแหละ
เอาถ้าลองลองพูดดูก่อนก็ได้นะครับยังยังไม่ได้
เต็มจัด
โอเคครับ
จากนวัตกรรม สี่ พี หนึ่ง อาร์
โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
หนึ่ง แผนกำหนดนโยบายการวางแผนปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหา ป้องกันส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ สอง Personal คัดกรองนักเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สาม Protection ทำข้อตกลงสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย สี่ Product ผลผลิตความสำเร็จในการช่วยเหลือนักเรียน และ Research จากโมเดลนวัตกรรม สี่ พี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แผนกำหนดนโยบายการวางแผนปฏิบัติงานในการแก้ปัญหา ป้องกันส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ สอง Personal คัดกรองนักเรียนครูต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สาม Protection ทำข้อตกลงสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย สี่ Product ผลผลิตความสำเร็จในการช่วยเหลือนักเรียน และ Research ทำวิจัยในการแก้ปัญหา กรอบนานบานเร็ว เป็นกรอบการทำงานที่นำมาใช้เป็นระยะเวลานาน มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลสูงสุดกับนักเรียน เป็นนวัตกรรมที่ได้รับการพัฒนาโดยทำวิจัย แก้ปัญหาอย่างตรงจุด นักเรียนได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน และเห็นผลเร็ว
อันนี้เราเอาห้องนี้เลย
ห้องนี้ใช่ไหมคะ
เอาห้องนี้ห้องนี้จะด้วย ครับแต่ว่าอันนี้ รถรถขึ้น ตึ๊บตึ๊บรูปภาพอะไร
เอาไปถ่ายวอล์กครับ
ในบอร์ดในห้องเรียน
คือคือให้พูดคือให้พูดเฉพาะ เฉพาะดำการดำเนินงานของของครูใช่ไหมว่าทำอะไรบ้าง
สุดยอดเลยครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้เกิด
เมื่อกี้เอาเลนมาถูขอบประตูนิดนึง
อุ้ย แล้วเดี๋ยวพี่บีมก็จะไปขึ้นรูปเอาเอง ผลผลิตผลที่ได้รับยังไม่ต้องพูดเดี๋ยวให้เด็กนักเรียนเป็นคนพูด
กระบวนการ
วิธีการดำเนินงานของเรา
กระบวนการที่เราจะในเรื่องของ เอส ที ยู
ประมาณกี่นาทีหนึ่งนาที
เป็นเซนเซอร์
ตรงไหน
นี่ไง
เอานิ้วเอานิ้วไปโดนหน่อย
นี่นี่นี่
นิ้วไปโดน
ตรงนี้ตรงนี้
นิ้วไปจิ้ม
ไม่
จับนิ้วไป
ต้องจิ้ม
อุปกรณ์เยอะนะเว้ยที่จริงอ่ะ
control
control อ่ะ เป็นเป็นรถบังคับเหรอเพื่อน
ว่าในเนี่ยอุปกรณ์คุณน่าจะเยอะสุด
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ อันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ก็เอออันนี้ก็จะมา จัด ห้องเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฉาก interior เข้ามา
มันขึ้นมาลงเมม
ก็เมมเต็มไง
โอเค เอาเอาใหม่รอบหนึ่ง
อ่ะห้าสี่สามสอง action
จากนวัตกรรม สี่ พี หนึ่ง อาร์ สู่การปฏิ
กูพิลามองมองตั้งแต่หน้าประตูเลย สอง โอเคนะครับห้าสี่สามสอง action
จากนวัตกรรม สี่ พี หนึ่ง อาร์ สู่การปฏิบัติโดยใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เอส ที ยู เอ็ม ไอ เอส โดยมีการปฏิบัติดังต่อไปนี้
ครับ นะครับเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนะครับ เป็นซีน สุดท้ายของวันนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการเก็บ B-roll เก็บ B-roll ก็คือเราจะถ่าย ภาพภาพช็อตภาพที่เอาไว้เก็บวิดีโอบรรยายเนี่ยเอามาแทรก ไปใน voice over นะครับ